สวัสดี วันนี้เราจะมารีวิวที่พักบ้านพูลวิลล่าแบบครอบครัวนะคะ แต่วันนี้เราขอมากับเพื่อนสาวก่อน อ่ะ เปิดเข้ามาก็จะเจอ living room นะคะ ก็จะมีโซฟาให้เรานั่งชิล ส่วนห้องนี้จะเป็น master bedroom นะคะ เป็นห้องแบบไทยสไตล์ มี area living อยู่ภายในห้องเลย แล้วห้องเนี่ยกว้างมากใหญ่มาก สามารถเสริมเตียงได้ถึง 2 เตียงเลยค่ะ เนี่ยพอเราเปิดหน้าต่างออกมาเราก็จะเจอเป็น swimming pool เลย ส่วนอีกด้านหนึ่งของห้องนะคะ ก็จะเปิดไปเป็นวิวภูเขาบรรยากาศดีมาก ในที่สุดก็ถึงเวลาที่พวกเรารอคอยปาร์ตี้ข้างสระน้ำของแก๊งสาวๆ นั่งเมามอยจิบชามีฟองไปหนึ่งกลุ่มสระน้ำก็จะมีน้ำพ่นออกมาได้ feel แบบแช่อ่างจากุซี่อะไรเงี้ยส่วนโซนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นลานกลางบ้านเป็นลานกิจกรรม สามารถปิ้งย่างได้หมูกระทะจ้าคืนก็ซอยหมูกระทะไปแล้วก็ตื่นแต่เช้าตรู่มาวิ่งกันหน่อย รีสอร์ทที่เรามาพักนะคะ ก็มีบริเวณกว้างมาก บรรยากาศก็ร่มรื่นมาก ชื่อรีสอร์ทน่ะเหรอ Golden Gold Khaoyai Resort and Spa พิกัดของรีสอร์ทนะคะ ตั้งอยู่บนถนนธนรัตน์กมที่ 13 ใกล้กับ Chocolate Factory ลองมากันดูนะ บ๊ายบาย